สวัสดีครับวันนี้วันจันทร์ที่สามมกรานะครับสองห้าหกห้าวันนี้เราจะพามาเที่ยวที่ ผาพญากูปรีนะครับ ซึ่งเราจะลงมาด้านล่างนะครับ ซึ่งมีต้นไม้เยอะมากเลยแล้วก็เป็นข้างๆของภูเขาเราจะไปดูว่า มีอะไรครับ ตามเลยครับ นี่ครับเราเดินมาจากด้านบนประมาณสักสองสามร้อยเมตรแล้ว นี่ก็เป็นประมาณข้างๆภูเขานะครับ ก็จะมีต้นไม้ขึ้นเยอะมาก ก็เราจะดูว่ามีอะไรบ้างนะครับไปชมกัน นี่ก็เป็นภูเขาทั้งลูกนะครับจะดูก้อนหินครับค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับนี่ ครับเนี่ยภูเขา เนี่ยนะมีต้นไม้ขึ้นเยอะแยะเถาวัลย์เยอะแยะไปหมดเลยครับ นี่ครับ มาดูเลยครับว่ามีอะไรบ้างครับ เราก็มากับนักท่องเที่ยวนะครับนะครับเราก็มากันนะ มีนักท่องเที่ยวตามมาด้วยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีหญ้าพวกมอสต่างๆครับเป็นหญ้าเล็กๆขึ้นตามหินนะครับ เราไปตรงไหนยังไม่รู้นะครับแต่ว่าเรายังไม่รู้เลย ฮะ เนี่ยครับ ก็มาเที่ยวกันได้นะครับที่ถ้ำ อ่าผาพญากูปรีนะครับภูสิงห์ศรีสะเกษ ติดชายแดนช่องสงามศรีสะเกษนะครับมาเที่ยวกันได้ โอ้โหมันลึกมากเลย จะไปไหมครับเนี่ย ไปไหม มันต่ำแล้วครับถ่ายเลยถ่ายก็ถ่ายต่อเลยไปยัง
ไป
อ่าตามแล้วครับโอ้โหทางก็ต่ำนิดนึงครับ เดี๋ยวครับนี่เออ มาครับมาครับ ตามเลยครับ
โอ้
ครับโอ้โหนี่ครับมันธรรมชาตินะครับธรรมชาติจริง ต้นไม้ก็ล้มลงมาครับก็ประมาณนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปถึงไหนนะฮะ แต่เราก็มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมสว่างสว่างหน่อยนะครับนี่ สว่างนิดนึง ก็ตามนะครับข้างหน้านี่ใกล้ถึงแล้วครับ โอ้ใกล้แล้วไง ต้องชมครับ โอ้โห บันไดสุดแล้วครับ เรารู้ว่ามันถึงไหนแล้ว ไปดูครับว่า มีอะไรตรงนี้ไปดูครับ เนี่ยบันไดมันสุดตรงนี้แล้ว แต่ดูก้อนหินนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับเนี่ยใหญ่โคตรๆ โอเคครับน่าจะสุดแล้วครับเรามาครับเจอองค์พระแล้ว โอเคครับ เจอองค์พระเราเดินระวังนะครับตากล้อง
เหมือนไปถ้ำนาคาเลยเนี่ย
มาครับ นี่ถึงแล้วนะครับ เป็น ที่สักการะบูชาที่เขาพญาโกปีนะครับ เดี๋ยวเราไปกราบพระกันก่อนนะครับ ไปครับ มาก็ขออนุญาตเอาเรื่องเอาใช้ก่อนนะครับ สุขเจริญก้าวหน้า โอเคครับ มาครับก็เดี๋ยวเรามากราบพระกันนะครับที่นี่ เราไม่เคยมานะครับ ก็ด้วยความที่ ลงเขามายากนะครับ ดูดิครับ
เย็นมาก
มหัศจรรย์มากครับที่นี่ดูดู ดูก้อนหินนะครับ แล้วดูชะง่อนผานะครับ คือ มหัศจรรย์มากแล้วก็ที่นี่รู้สึกเย็น เย็นมากๆรู้สึกเย็นแบบจะเยือกเลยนะครับ ก็จะมีเนี่ยครับตามผนังก็มี เงินที่ชาวบ้านที่มานักท่องเที่ยวที่มาแล้วก็เอาเหรียญแปะไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแปะบ้างนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไหว้พระกันก่อนนะครับ นี่ครับดูครับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ก็เดี๋ยวเราจะกราบไหว้หลวงพ่อที่สถิตอยู่ที่นี่นะครับ
เต็มแล้วว่าจะไทย
อ่ะดูก่อน
นะ